สวัสดีพี่น้องมื้อนี้จะแกงหน่อไม้ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมีแกงหน่อไม้โมบักใหญ่องเอียงมาให้เบิ่งก่อนเด้อเอียงมาให้เบิ่งก่อน ใหญ่แท้ใหญ่ว่าพี่น้องอ่ามาเบิ่งเครื่องปรุงพี่น้องมาเบิ่งเครื่องปรุงเผ็ดหูหนูมักบวบย่างบักหลายๆเลยมักอื้อปาดยอดบักบวบอันนี้มักเผ็ดลูกโดดพี่น้องลูกโดดเดี๋ยวใส่อีกขะแยง ขะแยงอลังการเลยบักหลายใส่เบิดเลยพี่น้องหน่อไม้เฮาจืดแล้วได้หน่อไม้เฮาต้มจืดเรียบร้อยพี่น้องต้มจืดเรียบร้อยแต่เฮาจะเอาเครื่องต่างๆใส่จะใส่เติมอีกเออจะใส่บักอื้อพี่น้องเพราะว่าหม้อใหญ่มื้อนี้เฮือนเฮาเฮ็ดวันเกิดคุณหญิงแม่หญิงแม่พรป้าสังมาสิใส่หลายแท้บักอื้อนี่นี่โอ้ยหลายเด้นี่
โอ้ยตาแซ่บแท้
นี่ข้าพเจ้าจะเป็นสร้างแกงหน่อไม้เองถ้าเบิ่งว่ามันจะแซ่บบ่พี่น้องลูกโดดพี่น้องใส่เบิดไปเลยตาสังเกตจ้องคอยหม้อใหญ่หลายจ้องบิดพี่น้อง <laughs> หม้อใหญ่หลายจ้องจนบิดใส่กะปิพร้อมเจ้าภาพมักกะปิแต่แต่ผู้เฮ็ดเนี่ยบ่ค่อยมักปานใด
เอาสูตรแม่ตู้ปรางส้ม
เอาสูตรอ่าบ้านพระไส้พี่น้องบ้านพระไส้เด้อนี่เด้อบ้านพระไส้
สร้างเฮ็ดแกงหน่อไม้
อ่าวันเกิดวันเกิดหญิงหญิงแม่
สร้างเฮ็ดแกงหน่อไม้จ้างมาโดยเฉพาะ
เออจ้างมาโดยเฉพาะ
เดือนหนึ่งสามสิบวัน
<laughs> โอ้แซ่บคักเด้อนี่เด้อสร้างหน่อไม้เฉพาะละนี่นะแซ่บคักให้พี่น้องเบิ่งปลุกปลาแดกก่อนพี่น้องอย่าความใส่เด้อปลาแดกนะปลาแดกลาวอีหลีป้าอลังการมื้อนี้ข้าพเจ้าจะเน้นปลาแดกเด้อผู้ใดที่บ่มักปลาแดกปานใดก็จะว่าอ่ามันบ่ค่อยอันนั้นโอ้ขออนุญาตใส่สองจ่องได้พี่น้องสองจ่องบักใหญ่กินปลาแดกหอมข้าวเบื่อใส่ใส่มังบัวพี่น้องใส่เบิดเลยโอ้น่าจะแซ่บละบัดนี้สุดท้ายข้าพเจ้าจะเอาปั่นยานางใส่เป็นหยังจึงใส่สุดท้ายเพราะว่าถ้าเราใส่ต้มกับเครื่องต่างๆเฮ็ดให้อาสีสันของยานางมันเหลืองมันบ่เขียวฉะนั้นต้องใส่สุดท้ายมันจะเขียวพี่น้องยานางเข้มข้นได้นี่อ๋ออลังการเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเพื่อเพิ่มความความเข้ม ป้า เฮ็ดแกงหน่อไม้มื้อนี้อลังการงานสร้างพี่น้อง เฮ็ดแกงหน่อไม้มื้อนี้อลังการงานสร้าง ซีมก่อนบาทหนึ่ง
ก็ฟองตั้งเกนี่คิวอาร์มาลงมาเนี่ยบาทหนึ่งเลย
อืม แซ่บพี่น้อง อ๋อ แซ่บเฮงแซ่บเฮง นี่ใส่ ใส่ผักให้มันมีสีสันพี่น้องที่จริงแล้วเครื่องประกอบหลายแหละ พี่น้องบุญ ว้าว มีลูกโดดหลายๆเด้อผู้ใดมักเผ็ดแล้วแม่นว่า จัดลูกโดดไป ขั้นตอนสุดท้ายละพี่น้องขั้นตอนสุดท้ายละจะใส่ขะแยงลงแล้วกับเป็นอันว่าจบแกงหน่อไม้มื้อนี้ เชิญเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อป้าเป็นตาแซ่บเด้อ ซีมบาทหนึ่งอีกก่อนพี่น้องซีมบาทหนึ่งอีกก่อนซีมบาทหนึ่งว่าแซ่บบ่ ป้าโทแซ่บพี่น้องเชิญเด้อกินนำกันเด้อ อืม อืมแซ่บคักแซ่บคัก เรียบร้อย แกงหน่อไม้มื้อนี้เรียบร้อยเลย นะนะ ขอบใจหลายๆที่ติดตามรับชมขอบใจหลายๆบ๊ายบาย